สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำแมงปอกันนะคะ จากเศษผ้าไหมที่เราใช้ทำดอกไม้นะคะ แล้วก็เศษลวดนะคะที่เรา เหลือจากการตัดทำดอกไม้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น สอนการทำตัวแมงปอก่อนนะคะ เราก็ใช้ลวดเงาก็ได้นะคะ วัดให้ได้ขนาด ประมาณ 15 เซนนะคะ ตัดลวด มาเลยค่ะ 15 เซนค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใช้ ครีมปากแหลมนะคะ มาหักงอ แล้วก็หักงอปลายลวดเสร็จแล้วข้างหนึ่งแล้วก็นำตัวลูกปัดนะคะ มาร้อยใส่ปลายอีกด้านหนึ่งนะคะ ลูกปัดนี้เราก็สามารถเลือกที่เป็น มีส่วนหัวส่วนตัวแล้วก็ส่วนหาง ซึ่งถ้าเกิดว่าเรามีลูกปัดที่เป็นแบบไหนที่พอใช้ได้ใกล้ๆเคียงกันเราก็นำมาใช้ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเหมือนกันก็ได้นะคะ ร้อยเข้าไปให้ ครบก่อนนะคะ ส่วนหางก็ประมาณสัก 6 ข้อนะคะ ตัวนี้เป็น ลูกปัดแบบ ทรงยาวนะคะ หลังจากที่ใส่ลูกปัดครบแล้วนะคะ เราก็งอไปอีกด้านหนึ่งให้ปิดตัวลูกปัดนะคะ แล้วก็เลื่อนตัวที่เป็นข้อ ที่เป็นส่วนหางนะคะ มาทำตามตัวอย่างเลยนะคะ บิด อันนี้ก็เป็นเศษลวดนะคะที่เราสอด ตัว ในตัวดิ้นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นท่อหรือว่าเป็นอะไรก็ได้นะคะที่กลมๆหามาสัก2ไซส์ค่ะ มีไซส์ที่ขนาด ให้มันลดหลั่นกันไปนิดนึงนะคะเพราะว่าปีกแมงปอเราจะทำให้มันไม่ได้เท่ากันค่ะ2ด้าน แมงปอตัวหนึ่งก็จะใช้ ทั้งหมด4ปีกนะคะก็ปีกเล็ก2ปีกใหญ่2นะคะ ม้วนแบบนี้ไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวพอได้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะมา ดึงยืดตัวลวดให้ออกเป็นทรงลีลีหน่อยหรือว่าทรงคล้ายๆปีกนะคะ แบบนี้ค่ะ ทำทุกอันเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาติดกาวใส่ ตัว ผ้าไหมนะคะ ผ้าไหมนี้จริงๆเราใช้เป็นพวกที่เศษที่เหลือก็ได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวห่วงที่เล็กมากค่ะ ติดไว้จนแห้งก่อนนะคะ ติดแบบนี้ไป เราใช้เศษของแต่ละสีแต่ละสีมาใช้ก็ได้นะคะ ติดไว้จนแห้งแบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาตัดค่ะตัดคล้ายๆกับดอกไม้ผ้าไหมที่เคยสอนไปเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ ตัดตรง ขอบลวดค่ะ ตัวนี้ที่เราใช้นะคะก็จะเป็นลวดธรรมดาค่ะลวดพันก้านธรรมดามาสอดใส่ดิ้นสีทอง เหมือนกับตัวที่สอนทำดอกไม้ผ้าไหมไปเลยถ้าคนไหนที่ไม่รู้วิธีการทำก็กลับไปดูดอกไม้ผ้าไหมได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะจะได้อย่างละ2ปีกปีกที่ลดหลั่นกันไปนะคะคราวนี้มาดูวิธีการประกอบบ้างค่ะ เราก็เอาตัว ลวดที่เราทำเป็นตัวไว้นะคะมามัดใส่ ก้านไว้ก่อนค่ะอาจจะเป็นก้านดอกไม้หรือว่าก้านไม้ก้านอะไรก็ได้นะคะ เพราะเราอาจจะใช้ตกแต่งกับเจกันดอกไม้ได้นะคะตัวนี้ หลังจากนั้นใช้ด้ายมามัดนะคะ มัดให้ติดกับตัวก้านนะคะให้เรียบร้อย ค่ะ ตอนนี้เราก็นำกลีบของปีกมาติดนะคะ เราก็เลือกสีก็ได้ค่ะ ถ้าอยากให้สีต่างกันเราก็เลือกมาคนละสีได้นะคะ ปีกใหญ่ 1 สี ปีกเล็ก 1 สีก็ได้ค่ะ ค่ะ ดัดลวดนะคะ ให้ตัวลวดโชว์ไปขึ้นด้านบนนะคะ แล้วก็มัดไปทีละปีกค่ะ อันนี้เดี๋ยวครูจะเรียกว่าปีกแล้วกันนะคะ แต่ถ้าเป็นดอกไม้ก็จะเรียกว่ากลีบดอกไม้ค่ะ มัดไปทีละปีกค่ะ ทำทั้งหมด 4 ปีกเลยนะคะ ส่วนปีกเล็กจะอยู่ด้านบนค่ะ จะอยู่ด้านบน แล้วก็ตัวปีกใหญ่จะอยู่ด้านล่างนะคะ มัดอย่างนี้ไปนะคะ จนครบทุกปีก ก็คือ 4 ปีกของเราเรียบร้อย มัดได้ให้เรียบร้อย หลังจากนั้นพอเก็บด้ายให้เรียบร้อย ตัดด้ายออกค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บงานด้วยการนำฟอลเทปนะคะ มาพันเพื่อปิดรอยด้ายแล้วก็รอยลวด ให้เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้เราก็จะได้แมลงปอแล้วนะคะ เอาไว้สำหรับตกแต่งงานแจกันของเรานะคะ ที่เราทำเป็นแจกันเนี้ย แล้วก็จะไว้ตกแต่งให้ดูน่ารักมากขึ้นนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นแมงปอที่ทำจากเศษผ้าไหมนะคะ เห็นไหมคะว่างานของเรานะคะ แต่ละงานคือเราใช้ไปแล้วก็ทำชิ้นใหญ่เสร็จ แล้วก็ชิ้นเล็กๆที่เหลือๆเราก็สามารถนำมาทำเป็นตัวอื่นเพิ่มเติมได้ ฝากติดตามคลิปด้วยนะคะ ว่าคราวหน้าครูจะมีอะไรมาสอนอีกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ